สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tower of God New World กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ เราได้เปิดกาชาไปครบหนึ่งการันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดเหมือนกันเพื่อนๆ แต่ว่าไม่ใช่เปิดกาชานะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับ หลังจากที่ผมได้เปิดตัวละครใหม่นะครับ แล้วผมก็สามารถ progress ไอ ดี นะครับ ไปได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ด่านหกขีดสามสิบหกแล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เอาจริงผมจำไม่ได้ว่าด่านเท่าไหร่เหมือนกันนะ มันปลดอันนี้มาเพิ่มครับ เขตบททดสอบนะครับ แล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปนั่งไล่เคลียร์ทุกธาตุเลย ครบทั้งห้าธาตุแล้วนะครับ โดยพอเราเคลียร์ชั้นที่สิบจบนะครับ มันก็จะแจกอันนี้มาครับ นี่เลยเพื่อนๆ เห็นไหม <laughs> มันจะเป็นเศษครับ เศษดวงวิญญาณระดับ ssr นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเทียบเท่ากับใบการันตี ssr หนึ่งใบเลยนะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะแยกธาตุมาเลยครับ มีธาตุแสง ธาตุมืด ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดทั้งห้าธาตุนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทั้งห้าตัวของผมเนี่ยจะเป็นตัวอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับตัวละครที่ผมอยากได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละธาตุก่อนนะสำหรับแสงนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ผมเล่นอยู่นะ ก็แน่นอนนะครับ Rak นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะ ตอนเปิดคลิปนะครับ เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบมากที่สุดจากตัวละครในเรื่องนี้เลยนะครับ และตัวที่สองนะครับ ก็คือพระเอกของเราครับ pam ครับ ส่วนตัวละครอื่นเนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างเน้นตัวละครซ้ำเยอะนะครับ มันถึงจะเก่งนะ ซึ่งถ้าด่านหลังๆเนี่ยเราซ้ำไม่เยอะนะครับ มันก็จะไปได้ไม่ค่อยไกลนะครับ ส่วนฮัทนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นตัว top tier meta ที่แทบจะทุกคนปั้นนะครับ แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยชอบอะไรที่เป็น meta เท่าไหร่เพื่อนๆ ดังนั้นผมก็เลยจะไม่ปั้นฮัทนะครับตัวนี้นะ โอเค แล้วก็ตัวอื่นที่อยากจะได้นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากเล่นน้องไก่เพื่อนๆ แต่คือไปอ่าน skill แล้ว แล้วผมก็พยายามหาวิธีเล่นน้องมากๆเลยนะ แต่ดูจากทรงแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่น่ารอดนะครับ ไม่คุ้มแก่การลงทุนแน่นอนนะ <laughs> ผมก็เลยต้องพับโปรเจกต์ไปนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ้าได้ก็ดีนะครับ ก็คือชิบิสึครับ ตัวนี้ครับ จะเป็นตัว support ธาตุแสงนะครับ โอเค ก็ธาตุแสงนะครับ หลักๆผมขอสามตัวแล้วกัน มี Rak มี pam แล้วก็ชิบิสึนะครับ ก็มา เราลุยไปทีละธาตุแบบนี้เลยแล้วกัน เอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
信念に背を向けるくらいなら
เฮ้ยตัวใหม่
運命に逆らう。遅い。
โอเคครับเพื่อนๆ <laughs> หัดนะครับ โอ้โหเอาจริงคือมันต้องดีใจนะตัวละครตัวนี้นะครับแต่คือผมแบบเพิ่งบอกไปไง <laughs> ว่าผมไม่ค่อยอยากปั้นเขาเท่าไหร่นะเพราะทุกคนมันปั้นหมดเลยอ่ะตัวเนี้ย โอเคไม่เป็นไร มีเยอะก็ดีกว่าไม่มีครับเกมนี้ ต่อมา ธาตุมืดครับสำหรับธาตุมืดเนี่ยตัวละครที่ผมอยากได้นะครับตัวแรกสุดเลยนะก็คือ racheal ครับ เด็กสาวที่คิดว่าตัวเองเป็นตัวเอกนะครับตัวนี้ <laughs> ถือว่า spoil ป่าวะเนี่ยไม่เป็นไรแล้วก็จะมีเป็นเอนโดรซี่ครับตัวนี้ก็เก่งแล้วก็คูณครับตัวนี้ก็เก่งเอาจริงสามตัวบนเนี่ยคือ top เลยนะส่วนรองลงมานะครับก็จะเป็นซอนอูครับประมาณนี้นะที่ผมอยากได้นะครับสี่ตัวนี้ โอกาสเนี่ยมันก็สี่ในเจ็ดนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับมาลุยเลยแล้วกันไปครับ
あれ？釣り師を見るのは初めてですか？
เดี๋ยวเหมือนไม่ใช่ตัวใหม่ โอเค support นะครับซอนอูนะ อ่าได้อยู่ได้อยู่เอ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ โอเคได้อยู่ครับซอนอู อย่างน้อยก็ยังอยู่ในสี่ตัวที่ผมขอนะครับมาต่อมา ธาตุไฟครับเอาจริงธาตุไฟเนี่ยเพื่อนๆอันนี้ผมแบบขอเน้นพิเศษได้ไหมอะ <laughs> ตัวที่ผมอยากได้นะครับแน่นอน hwa ryun ครับเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีโปรเจกต์นะคือผมอะอยากจะเปิดกาชาเพิ่มเหมือนกันเพราะ hwa ryun เนี่ยจากที่ผมไปลองใช้นะครับคือผมชอบมากเพื่อนๆอยากจะปั้นให้เป็นแบบ โหดที่สุดใน ไอ ดี เลยนะสำหรับ hwa ryun นะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับที่อยากได้ก็คืออา Rak ครับน้องกิ้งก่าเขียวของเรานะครับธาตุไฟเนี่ยคือมีแค่สองตัวนี้เพื่อนๆที่ผมอยากได้นะตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับ เอาใจช่วยผมด้วยเพื่อนๆสองในเจ็ดครับสองในเจ็ดโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ถึงดิเกือบๆนะ ยี่สิบแปดจุดห้า มา สาม สอง หนึ่งไปครับ โอเค เดี๋ยว โอเค สุดยอดมากมือขึ้นจัดเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องมาเปิดกาชาต่อวะเนี่ยดวงแบบนี้ เอาเรื่องว่ะโอเคเลยครับอืมอันนี้คือแบบเอาจริงดีใจที่สุดแล้วนะสำหรับตอนนี้นะครับ <laughs> มาต่อมานะครับสีฟ้านะ สำหรับสีฟ้าเนี่ยเอาจริงผม ไม่ค่อยอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษนะแต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยก็ขอเป็นแทงแล้วกันตัวนี้ครับ ชื่ออะไรคังนะครับปีกแห่งความพินาศเพราะตัวนี้เนี่ยทางเกมรู้สึกว่าเขาแจกมาสองหรือสามตัวนะคือมันปั้นง่ายนะครับเป็นแทงนะสำหรับสีฟ้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวถ้าให้เลือกได้เนี่ยขอเป็นตัว damage แล้วกันพอจะได้เอาไปไต่หอท่านน้ำได้ง่ายๆนะครับก็คือคูณฮัตลิงครับตัวนี้ครับขอแค่สองตัวนี้พอนะสำหรับสีฟ้านะครับมา มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอกาสเท่ากันเลย ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แถวๆนี้นะ ไปครับเพื่อนๆสาม สอง หนึ่งฮึบ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว นี่จริงจังวะเนี่ย ฮัลโหล Tower of God New World นี่คือล่อผมอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เอาจริงผมเริ่มกลัวดวงตัวเองไง เราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ แล้วก็ต่อมาครับ สีสุดท้ายเพื่อนๆสีเขียวนะครับ มาดูกันว่าจะแบบดวงวันนี้มันจะสุดขนาดไหนนะ ก็ตัวที่ผมอยากได้นะครับ คือฮายูริครับ ตัวนี้นี่คืออยากได้สุดเลยนะ ส่วนถ้าเราลงมานะครับ ก็จะเป็นสองตัวครับ จะมีเป็นเราไลครับ ตัวนี้นะ นักเวทหลับนะครับ controller ผู้หลับไหลนะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวขอเป็นโลซิลแล้วกัน โลซิลเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน healer ที่ดีที่สุดในเกมในตอนนี้เลยนะครับ ก็สามตัวเพื่อนๆโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสำหรับรอบนี้นะ มาดูกันว่าจะออกหรือเปล่า คือถ้ามันออกเนี่ย วันนี้นี่ดวงผมนี่คือแบบบ้าไปแล้วอะจริงๆ ได้ตัวที่อยู่ในที่อยากได้เกือบหมดเลยนะ มา พร้อมครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ
緊急事態じゃなければ起こすなよ。
โอเค เราไลเพื่อนๆ เดี๋ยว ผมว่าผมต้องไปเปิดกาชาต่อแล้วว่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ โอเคครับ ก็ห้าตัวนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้นะ เรียกได้ว่าได้ตัวที่อยากได้เกือบทั้งหมดเลยอะยกเว้นท่าแสงตัวหนึ่งนะ แต่ว่าท่าแสงเนี่ยมันก็เป็นตัว top tier นะครับ เรียกว่า god tier เลยดีไหม <laughs> god tier ระดับ ssr แล้วกันสำหรับท่าแสงนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเกม Tower of God วันนี้ก็หอมปากหอมคอเพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะเกมนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันเป็นเกม idle แล้วก็เน้นเปิดกาชานะ คลิปส่วนมากเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นคลิปเปิดกาชานะครับ ยกเว้นมีพวกอีเวนต์พิเศษอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่เล่นอยู่นะครับ ยังไงผมก็ขออวยพรให้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกาชาอะไรก็ตามนะครับ เฮงๆปังๆแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界。